ว้าว มายด์ ลภัสลัล นุ่งวันพีซอวดบอดี้เป๊ะสวยสับแซบสู้แดดสุดๆ หุ่นสวย fit and firm มายด์ ลภัสลัล นุ่งวันพีซอวดบอดี้เป๊ะสวยสับแซบสู้แดดสุดๆ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดใสก็ดี หรือเซ็กซี่ก็โดนใจไม่น้อยเลยสำหรับนักแสดงสาว มายด์ ลภัสลัล หรือที่ทุกคนคุ้นกันในชื่ออินสตาแกรม เวมาย ที่มีลุคสวยหลากหลายสไตล์มาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ต่อเนื่อง อย่างล่าสุด วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างที่กำลังเที่ยวชิลที่ต่างประเทศ มายด์ ลภัสลัล ก็ได้ออกมาเปิดโหมดแซ่บซ่าพาใจสั่น ในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซเผยให้เห็นหุ่นเป๊ะบอดี้ fit and firm สู้แดดจ้าไม่ว่าจะมองมุมไหนองศาใดก็บอกเลยว่าสวยแซ่บสุดๆ ขณะที่ทางด้านแฟนๆที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้ของสาวมายด์ต่างก็พร้อมใจกันกดไลค์และคอมเมนต์ชม คอมเมนต์ซูฮกกันอย่างล้นเหลลามเลยทีเดียว